ชาวจังหวัดนครราชสีมาทยอยนำตู้กับข้าวมาติดตั้งเพื่อทำเป็นตู้ปันสุขหลายจุดในเขตตัวเมืองค่ะเพื่อให้ผู้ใจบุญนำสิ่งของอุปโภคบริโภคมาใส่ไว้ในตู้แบ่งปันให้ผู้ยากไร้และผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะให้สามารถหยิบกลับไปรับประทานที่บ้านได้ฟรีซึ่งก็ปรากฏว่ามีผู้เดือดร้อนมาขอแบ่งปันไปเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับที่จังหวัดเลยค่ะกลุ่มคนรักเมืองเลยระดมทุนนำเงินไปซื้อตู้กับข้าวมาติดตั้งในตัวเมืองสองจุดนะคะมีคนนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวสารอาหารแห้งทยอยเติมในตู้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผู้ยากไร้หยิบได้ตามสะดวก ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะขณะนี้ติดตั้งตู้แบ่งปันเพื่อคนพิษณุโลกกระจายอยู่ทั่วเมืองให้กลุ่มจิตอาสาและก็หน่วยงานของรัฐนำสิ่งของไปใส่เอาไว้ให้ประชาชนนำไปรับประทานได้บรรเทาความเดือดร้อนนะคะล่าสุดทางกองทัพภาคที่สามก็เพิ่มตู้อีกสามแห่งทำให้ขณะนี้มีทั้งหมดสิบเก้าจุดด้วยกันกระจายอยู่ทั่วเมืองพิษณุโลกค่ะ ซึ่งประชาชนที่เดือดร้อนก็สามารถไปรับได้แต่ว่าก็กำหนดขอความร่วมมืออยากจะให้นำไปเท่าที่จำเป็นเพราะว่าต้องเผื่อเอาไว้สำหรับคนอื่นด้วย เช่นเดียวกับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะติดตั้งตู้แบ่งปันน้ำใจช่วยเหลือในตัวเมืองหลายจุดเช่นกันก็ตั้งเป้าจะช่วยเหลือไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ชมรมคนพิการเทศบาลนครตรังค่ะจัดทำตู้กับข้าวเสบียงบุญหรือตู้ปันสุขเนี่ยนะคะลักษณะเดียวกันค่ะก่อนจะนำไปวางเอาไว้บริเวณหน้าที่ทำการชมรมคนพิการเทศบาลนครตรังบนถนนสังควิทย์ซอยสอง ภายในตู้ก็มีทั้งข้าวสารปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ผ้าอ้อมสำเร็จรูปด้วยนะคะก็จะได้แบ่งปันกันในยามวิกฤตแบบนี้ค่ะ